สวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมาที่ ประเพณีวันสงกรานต์ วันรดน้ำดำหัวของชุมชนจุนหมู่8งาน จะจัดขึ้นทุกๆวันที่ 13 เมษายนของทุกปี ทางชุมชนจุนหมู่8ก็จะมาร่วมกันกิจกรรมการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน บ้านจุนหมู่8หลังจากการแสดงของกลุ่มแม่บ้านเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรม ของผู้สูงอายุ ก็จะมีการเป่าลูกโป่ง และการตีปิ๊บของผู้สูงอายุ คนเข้าแข่งขันคนที่หนึ่งคือตาพร คนที่สองตาพุธคนที่สามยายซ้อย คนที่สี่ยายปิวคนที่ห้า กิจกรรมตีปิ๊บ ใครชนะก็จะได้รับรางวัล อันนี้คือการแข่งขันตีลูกมะนาวใช้มะเขือนะมะเขือยาวเนี่ยคนนี้ชนะเลิศป้าจิ๋น ชนะเลิศพอเสร็จกิจกรรมก็มาปั่นแป้ง มานวดแป้งเพื่อจะทำขนมเทียน ทางเหนือเรียกว่าขนมจ๊อก คนที่นวดแป้งก็คือยายใส แล้วก็ ยายนางสองคน นวดแป้งอีกคนหนึ่งก็เอาน้ำมาผสมอีกคนหนึ่งก็เทน้ำมันนวดแป้ง
อันนี้ เป็นการขูดมะพร้าวครับมะพร้าว คนที่ขูดไม่ใช่เป็นคนอื่นคนไกลแค่ เป็นนักข่าว ใจนักข่าวมาขูดมะพร้าวให้เรามาเนี่ย
นี่เจ๊พินมาช่วยขูดมะพร้าว พอขูดเสร็จเจ๊พินก็เอามาคั่วมะพร้าว คั่วไส้มะพร้าวไส้หนมเทียน เรามาช่วยกันห่อ เนี่ยห่อขนมเทียน ร่วมไม้ร่วมมือกันผู้สูงอายุ ห่อขนมเทียนเพื่อจะเลี้ยงแขกที่จะมารดน้ำดำหัวช่วงบ่ายๆ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีความสุขพากันยิ้มแย้มเพราะวันนี้เป็นวันมงคลวันลูกหลานมารดน้ำดำหัว แค่นี้คนผู้สูงอายุเขาก็ดีใจแล้วมีเด็กๆมารดน้ำดำหัวเนี่ยความร่วมไม้ร่วมมือกัน นี่คนก็เริ่มเข้ามาช่วยกัน เร่งทำให้เสร็จช่วงบ่าย เพราะประมาณ3 โมงก็จะรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ก็จะมีลูกหลานมาวนเวียนรดน้ำดำหัวกัน นี่ยายคำยายซ้อยเนี่ยในความร่วมมือของ ชุมชนผู้สูงอายุ บ้านจุนหมู่8ที่ศูนย์พัฒนา จุนหมู่8อันนี้เอามานึ่ง พอเสร็จแล้วก็มานึ่งต่อ แล้วจุดไฟ เรียงให้ดี เพื่อข้าวต้มข้าวหนมเทียนก็จะได้สุกๆ พอสุกได้ที่แล้วก็มาแกะดูว่าได้ที่หรือยัง รับประทานได้หรือยังพร้อมไปแจก แขกผู้มางานหรือยัง พอเสร็จสิ้นแล้วก็ดูว่าโอเคใช้ได้ ก็ ปิดแก๊ส เป็นการเสร็จวิธีการนึ่งขนมเทียนวันนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาผู้ใหญ่บ้านก็กล่าวเปิดวิธีรดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุ นี้ผู้สูงอายุก็มานั่งเรียงรายกัน เพื่อจะทำพิธี สวดมนต์ รอรับลูกหลาน มารดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุในวันที่ 13 เมษายนของทุกปี บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ พอได้เวลาลูกหลานก็วนเวียนรดน้ำดำหัวกัน ทยอยต่อคิวต่อแถวกันเข้ามา รดน้ำดำหัวก็จะมีข้าวมิ้นส้มปล่อย ตามประเพณีของ ชาวล้านนา ของเรา เขาเรียกน้ำอบน้ำหอม ป่าแป้ง บางคนก็ดีใจลูกหลานมารดน้ำดำหัว ลูกหลานก็ดีใจที่ เห็น ผู้สูงอายุมีความสุข คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ในงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สงกรานต์ปีหน้าเจอกันใหม่
เล่นน้ำแบบสนุกสนาน เออมัน ดูเล็กดูเล็ก